พี่น้องครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมติดอยู่ที่เขาเรียกว่าแยกปัญญาวิทย์นะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเสร็จแล้วเจอไฟแดงก็เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่ง นะตรงไปทางนาตาล่วงวันนี้มี ภารกิจพี่น้องครับที่ต้องไป เทศนานะครับที่สถานประกาศคลองไม้แดง อยู่อำเภอกันตังพี่น้องครับจังหวัดตรังเนี่ย ก็จะเป็นอาทิตย์ที่สี่ของเดือนนะครับ อาทิตย์แรกเนี่ยผมจะอยู่ที่คริสตจักรตรังนะครับ อาทิตย์แรกเนี่ยอาทิตย์ที่สองนี่ผมจะไป เทศนาสลับกันเดือนเป็นเดือนระหว่างคริสตจักรอ่าวลึก นะคริสตจักรอ่าวลึกร่มเย็นนะครับถ้าไปเทศนาที่คริสตจักรอ่าวลึกเนี่ยขากลับต้องแวะเทศนาที่คริสตจักรในบ้าน ใสใสรุ้งนะครับใสรุ่งนะใสรุ่ง ร่มเย็นด้วยนะครับก่อนจะกลับจังหวัดตรัง จะสลับเดือนเป็นเดือนกับคริสตจักรวังวิเศษนะครับ ส่วนอาทิตย์ที่สามนี่ก็จะเทศนาที่คริสตจักรกันตังนะ อาทิตย์ที่สี่ก็จะมาที่คลองไม้แดง แต่ถ้าเดือนไหนมีห้าอาทิตย์นะครับก็จะไปช่วยเทศนาให้ที่คริสตจักรนาวง นะครับของอาจารย์สมบัตินะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องครับ ผมก็เป็นผู้รับใช้อิสระนะครับไม่ได้เต็มเวลาคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่ง จริงๆผมก็ทำแบบนี้ ก็สบายใจดีพี่น้องครับ เราสามารถไปช่วยได้ หลากหลายคริสตจักรนะครับ แหมตอนนี้แดดเข้าทางนี้เลยพี่น้อง วันนี้คุณกรณ์ติดภารกิจนะครับก็ไม่ได้มาด้วยนะ พอเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยคุณกรณ์ต้องไปค่ายที่พังงานะครับที่พังงา ไปช่วยเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ที่พังงา ท่านใดคิดจากใดนะครับสนใจที่อยากให้คุณกรณ์ไป ให้คำปรึกษาด้าน เครื่องเสียงนะครับ ก็ได้นะครับพี่น้อง นะสมมติว่าเราต้องการซื้อชุด ลำโพงไมค์มิกเซอร์ใหม่เนี่ยจะใช้แบบไหนอย่างไรเนี่ย พี่น้องสามารถที่จะขอคำปรึกษาจากคุณกรณ์ได้นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเข้าทางนี้นะครับเนี่ยทางซ้าย ผมยังคงใช้ จี พี เอส ช่วยนะครับเตือนความจำ ผมจะมีปัญหาเรื่องนี้พี่น้องครับไม่ค่อยได้จำนะวันนั้นก็หลงไปอีกทางหนึ่งนะครับแต่มันก็ไปได้นะครับ ผมว่าเรื่องนี้เนี่ยผมมีปัญหานะ ใครมาถามเรื่องเส้นทางกับผมเนี่ย ผมจำไม่ค่อยได้ เพราะผมไปไหนผมก็ใช้ จี พี เอส ตลอดนะครับ คือ มันจำได้ครับใครครับคลาพอมี จี พี เอส เนี่ยมันทำให้รู้สึกเออสบายใจขึ้นว่าเรามาถูกทาง นะครับ ก็ขอหนุนใจพี่น้องครับในแต่ละอาทิตย์นะครับ เราเองควรเข้าไปมีส่วนร่วมในคริสตจักรท้องถิ่น พี่น้องอยู่คริสตจักรใดก็ควรเข้าไปร่วมรับใช้ด้วยนะครับ เราไม่ใช่แค่เป็นแขกนะครับเราเป็นลูกนะเป็นลูกของพระเจ้า งานคริสตจักรก็เป็นงานพระบิดาเราฐานะเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าทุกคนพี่น้องครับถึงแม้พี่น้อง ไม่ได้เป็นผู้ใช้เต็มเวลากินเงินเดือนที่โบสถ์ก็ตามแต่พี่น้องก็สามารถที่จะอาสาสมัครเข้ามาช่วยส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับตามของประทาน นะครับ อย่างบางโบสถ์เนี่ยก็มีของประทานเรื่องการจัดดอกไม้สวยๆนะฮะอย่างเนี้ยที่โบสถ์กันตังนะครับ เขาก็มาตั้งแต่วันวันเสาร์แล้วนะครับ ก็มาช่วยกัน ตกแต่งนะช่อดอกไม้สวยๆ อย่างคริสตจักรใหญ่อย่างคริสตจักรร่มเย็นเนี่ยก็จะมาตั้งแต่วันเสาร์เหมือนกันนะแผนกครัวนะครับ ก็ต้องเลี้ยงคนนะฮะสี่ห้าร้อยคน ก็มาหั่นผักกันไว้ก่อนมาหั่นเนื้ออะไรก็แล้วแต่เตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อนแล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ นะครับมาวันอาทิตย์นะครับก็มีโอกาสได้นำมาปรุงนะครับ ก็มันอยู่กับการบริหารการจัดการนะครับเพราะว่าคริสตจักรไม่ใช่เพราะมีฝ่ายวิญญาณเท่านั้นนะครับ เราจะมีฝ่ายอื่นๆนะครับอีกหลายอย่างที่ต้องช่วยกันเช่นอย่างเงี้ยทางออฟฟิศสำนักงาน หรือคริสตจักรมีแผนกพันธกิจนะครับแผนกประกาศ แบ่งหมวดออกไปไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อทีมนมัสการนะครับ แล้วก็งบประมาณที่ต้องใช้ในแต่ละแผนก เยอะอยู่เหมือนกันพี่น้องครับ ผมเองก็ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องครับ เอ่อแต่ละอาทิตย์ก็ได้ออกเดินทางนะครับก็เป็นสิ่งที่ผมก็ชอบนะได้ออกเดินทางไปต่างจังหวัดบ้างไปพบปะพี่น้องต่างคริสตจักรนะครับ เป็นงานอะไรที่ชอบอยู่แล้วพี่น้องครับคือผมไม่ไม่ชอบอยู่กับที่พูดตรงๆนะครับ มีบางคริสตจักรเคยเชิญผมเป็นศิษยาภิบาลนะพี่น้องผมว่า ไม่ได้หรอกเพราะว่าผมไม่มีภาระใจเป็นศิษยาภิบาลเลยนะฮะ จนทั้งบางคนว่าตอนนี้อาจารย์ก็เป็นศิษยาภิบาลอยู่แล้ว นะครับเป็นศิษยาภิบาลออนไลน์ <laughs> ก็พูดอย่างนั้นนะครับ ว่าเนี่ย หลายคนก็ติดตามงานอาจารย์อยู่ว่าได้ความรู้ได้คำสอนบางทีก็มีคำว่ากล่าวตักเตือนด้วย นะฮะ ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ วันนี้บรรยากาศ นะครับก็คงเป็นถนนยาวๆเลยพี่น้องครับพี่น้องก็จะเห็นนะท้องฟ้าต้นไม้ นะผมไม่ได้ขับในเมืองเพราะนั้นก็คงจะไม่ค่อยได้เห็นพวก ตึกสูงตึก ร้านค้าต่างๆนี่ขายข้าวหลามไม่ นี่ใครชอบข้าวหลามเส้นนี้มีขาย ปกติตอนเด็กๆก็กินข้าวหลามกับเอ่อเขาเรียกโกปี ก็คือโอเลี้ยงที่โอเลี้ยงร้อนพูดง่ายๆถ้าพี่น้องเอาโกปีมาใส่น้ำแข็งก็คือโอเลี้ยง แต่ถ้า โกปีร้อนๆเนี่ยอ่าโอเลี้ยงร้อนๆก็คือก็เรียกโกปี ไม่รู้ผมเข้าใจถูกป่ะครับก็ขอบคุณพระเจ้า จาก ที พี เอส นะครับผมจะไปถึงสถานประกาศประมาณเก้าโมงนะประมาณเก้าโมง นะ วันนี้คุณกรณ์ไม่ได้ไม่ได้มาด้วยก็อาจจะไม่ได้ถ่ายทำรายการเดี๋ยวดูก่อนว่า จะวานน้องๆที่คริสตจักรช่วยถ่ายตอนที่ผม เทศนาได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวตอนที่เขามีนมัสการมีกิจกรรมนี่ผมจะถ่ายด้วยตัวเองนะครับคือผมเนี่ยไปไหนผมอยากจะถ่ายทำไว้ทุกอย่างเลยพี่น้องครับแล้วก็เก็บไว้ใน YouTube เอาไว้ดู นะครับ อีกอย่างมันก็เอาไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นตัวอย่างการสอนเวลาผมไปอบรม นะถ่ายทำรายการต่างๆเนี่ยก็มีหลากหลายรายการที่ เวลาไปอบรมก็เปิดให้เขาดูว่าเนี่ยถ่ายแบบนี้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 นะครับ ก็ต้องขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับในแต่ละวันนะที่เราได้มีโอกาส ได้เข้าสวดนะครับในการพันธกิจของพระเยซูคริสต์นะ ทุกวันนะพี่น้อง ไม่ใช่วันเว้นวันนะครับเหลืออาทิตย์ละครั้ง ที่ผมพูดแบบนี้คือนะ การประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยเราประกาศได้ทุกวัน นะครับ ยิ่งเนี่ยผมใช้โซเชียลมีเดียนะครับพี่น้องผมก็ประกาศได้ทุกวันนะครับ ทำสื่อทุกวันโพสต์ได้ทุกวัน เพราะผม ทำงานผ่าน Facebook ผ่าน YouTube ผ่าน ไลน์ ทาง TikTok เนี่ยผมไม่ได้ลงนะครับมีพี่น้องบางคนว่าขอก๊อปงานผมไปลง TikTok ก็ร่วมช่วยช่วยกันพี่น้องครับ เพราะผมหลายๆอย่างก็ไม่ทันเหมือนกัน นี่ แล้วก็มีรายการวิทยุอีกนะพี่น้องหลายหลายคนก็ติดตามอยู่นะครับ แฟบ Radio นะ หนึ่งร้อยสองจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ออกอากาศของผมนะช่วงผมนะครับชื่อรายการชำระใจก่อนนอนก็จะอยู่ในช่วง สองทุ่มสิบห้าถึงสามทุ่ม นะ ก็ขอพระเจ้าพี่น้องหลายคนก็ติดตามอยู่บอกว่าก็เนี่ยจบรายการอาจารย์ก็เข้านอนพอดีเพราะอาจารย์นำอธิษฐานสารภาพบาปก่อนนอน ซึ่งก็บอกว่าเมื่อก่อนไม่เคยทำเลยเนี่ยพี่น้อง ไม่เคยคิดจะอธิษฐานสารภาพบาปไม่เคยคิดอ่านพระคัมภีร์เลย ก็คือ อาบน้ำดูรายการทีวีง่วงง่วงก็นอนเลยนะฮะ ไม่ได้นะพี่น้อง เราในฐานะที่เป็นคนงานพระเจ้า พระเจ้าตรัสว่าอย่าบ่มความบาปไว้ในจิตใจ เราเองก็ควรควรที่จะเคลียร์บาปตัวเอง นะ พระคัมภีร์เตือนว่าใครที่บอกตัวไม่มีบาปคนนั้นก็ลวงตนเองสัจจะไม่มีในพูดเลยสัจจะคือความจริงครับ ดังนั้นผมเองก็ยอมรับพี่น้องครับในแต่ละวันผมอาจจะพลาดทำบาปเรื่องความคิดคำพูดการกระทำ ดังนั้นก่อนนอนเนี่ยผมจะอธิษฐานสารภาพบาปก่อนนอน ขอพระเจ้าชำระจิตใจสะอาดนะครับ เราอาบน้ำชำระกายภายนอกเราอธิษฐานขอพระเจ้าเมตตา สารภาพบาปต่อพระเจ้าวันนี้ลูกทำผิดบาปต่อพระองค์ มีสิ่งใดที่เป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัย ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยลูกด้วย นะ ทุกค่ำคืนพี่น้องครับ ไม่ประมาทเรื่องนี้นะ โอเคพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับในงานรับใช้ของผมนะครับที่จังหวัดตรัง ก็ฝากอธิษฐานเผื่อกลุ่มประกาศข่าวดีจังหวัดตรังด้วยนะครับ เรากำลังรวมกลุ่มกันนะครับในการรับใช้พระเจ้า เป็นประเภทว่าไม่ถือเขาถือเรา ไม่ว่าท่านจะเป็นคริสตจักรสภาสากิจแบปติสต์ นะ แต่ท่านมีหัวใจเหมือนพระเยซูคริสต์ นะครับอยากเห็นคนจังหวัดตรังได้รับความรอดก็มาร่วมรับใช้ด้วยกันได้ เราจะมีอธิษฐานทุกๆบ่ายวันพุธนะ วันศุกร์เย็นเนี่ยก็จะมี จัดกลุ่มนมัสการอธิษฐานรักษาโรคภัยไข้เจ็บอีก โอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า โอเคพี่น้องครับแยกบันครับสวัสดีครับ